เราจะเอาตัว C เนี่ยเป็น center ตัว C ย่อว่า center ได้เลยคือ key C major ของเราเนี่ย ให้รู้ว่า key C major ของเราเนี่ยไม่อยู่สักฝั่งเลยก็คืออยู่ตรงกลางเรียกว่าเป็น center แล้วกัน ถ้า C มองเป็น center ก็ตามชื่อเลยจริงๆ คือ key C ไม่มี sharp ไม่มี flat ทีนี้การที่เราจะรู้ว่าคีย์อะไรนะครับในการใช้วงกลมก่อนนะฮะ เราจะรู้ว่าคีย์แรกของฝั่ง sharp คือคีย์อะไรให้คุณบวก 5 ครับ C D E F G G บวก 5 ครับ G A B C D D บวก 5 ครับ D E F G A นะฮะ A บวก 5 A B C D E E บวก 5 E F G A B B บวก 5 B C D E F แต่ F ชื่อซ้ำกับฝั่งแฟลตนะครับ วันนี้พูดสรุปแล้วนะฮะ เป็น F sharp นะฮะ F sharp บวก 5 คือ F G A B C ได้ C C ชื่อซ้ำกับ center ของเราก็คือ C sharp ตอนนี้คุณได้ฝั่ง sharp มาทั้งหมด 7 นะครับจำนวน 7 คีย์ฝั่ง sharp ที่เกิดขึ้นก็จะมีเครื่องหมาย sharp ตามมาทั้งหมด 7 ตัวเริ่มจาก sharp ตัวที่ 1 sharp 2 ตัวตามลำดับไปเรื่อยๆ sharp 3 ตัวไปเรื่อยๆนะครับลำดับ sharp จะเพิ่มไปตามจำนวนนะครับ4 sharp 5 sharp นะครับ5แล้วกันนะครับ ขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น6 sharp และ sharp 7 ตัว เสร็จแล้วจำนวนของชื่อ sharp นั้นนะครับ sharp ตัวที่ 1 คือ F sharp นะครับ อยากรู้ว่าตัวต่อไปนะครับ คือตัวอะไรคุณก็เอาบวก 5 นะครับ F G A B C คือคำตอบคือ F sharp และ C sharp นะฮะ C บวก 5 ครับ เอา F กับ C ลงมาตั้งเหมือนเดิมครับ แล้วก็ C บวก 5 ครับ คุณจะได้ G F C G ลงมาตั้งครับ แล้วคุณก็เอา G บวก 5 คุณได้ G A B C D คุณได้ D dog sharp 5 ตัวคุณเอา F C G D ลงมาตั้งตรงนี้ครับ F C G D คุณบวก 5 ครับ D E F G A คุณได้ A sharp เพิ่มเข้ามา คุณเอา sharp 5 ตัวมาตั้งตรงนี้ครับ F C G D A คุณบวก 5 ครับ A B C D E sharp ครับ คุณเอา F C G D A E มาตั้งตรงนี้ครับ แล้วคุณเอา E บวกไปอีก 5 E F G A B คือ B sharp ครับ เพิ่มเข้ามา นี่คือจำนวน sharp ทั้งหมดและจำนวนชื่อคีย์ทั้งหมดที่นับแบบ Circle of Fifth นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราเข้าใจทั้งหมด 7 คีย์และ sharp ทั้ง 7 ตัวตามลำดับ คือคุณจะเห็นว่าทุกอย่างมันใช้บวก 5 จริง ๆ ครับ ทีนี้มาดูฝั่งแฟลตนะฮะ ฝั่งแฟลตผมบอกว่าให้ลบ 5 ครับ ลบ 5 ครับ C B A G F คุณได้ชื่อคีย์ฝั่งแฟลตตัวที่ 1 คือคีย์ F major ครับ คุณก็ลบไปอีก 5 ครับ F ลบไปอีก 5 F E D C B ได้ B boy B boy ชื่อซ้ำกับทาง sharp ชื่อซ้ำกับทาง sharp คุณใส่แฟดโดยอัตโนมัติเลยชื่อต้องห้ามซ้ำกัน B boy ลบไปอีก 5 ครับ คุณจะได้แฟดที่ 3 คืออะไร B A G F E คุณได้ตัว E E ชื่อซ้ำกับทาง sharp คุณใส่แฟดไปได้เลยครับ คุณได้แฟดมา 3 ตัว F B flat E flat ต่อไปคุณลบอีก 5 ครับ คุณได้แฟดที่ 4 คือ A flat เพราะว่าอะไร E D C B A A ชื่อซ้ำกับ A major คุณใส่แฟดได้เลยฮะ ต่อมาตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มมาทับกัน sharp ที่ 7 กับแฟดที่ 5 อันนี้คือคีย์เดียวกันแต่คนละชื่อเรียก A ลบ5ครับ A G F E D ได้ D dog D dog ชื่อซ้ำกับทาง sharp คุณใส่ D flat ได้เลย เพราะฉะนั้น D flat major กับ C sharp major คือบันไดเสียงเดียวกัน แต่ D flat major มี flat แค่ 5 ตัว C sharp major มี sharp 7 ตัว แต่เสียงออกมาเหมือนกัน อยู่ที่คุณจะเลือกใช้ว่าคุณจะแต่งเพลงคีย์เนี้ย คุณจะเขียนเป็น D flat ที่มี flat แค่ 5 ตัว หรือคุณจะเขียน C sharp ที่มี sharp 7 ตัว แล้วแต่คุณเสียงเหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับ คีย์ที่ 6 นะฮะ คุณนับจาก D flat ลบลงมาอีก 5 ครับ คุณจะได้ D C B A G คำตอบคือ G flat ซึ่ง G flat และ F sharp ตรงนี้เขาเรียกว่าเสมอศีลกัน ไม่ต่างกัน คุณจะเขียนเพลงในคีย์ F sharp หรือ G flat มันก็มี sharp 6 ตัวและ flat 6 ตัวเช่นเดียวกัน สุดท้ายครับ จากคีย์ G flat นับลบลงไปอีก 5 ครับ คุณได้ flat 7 ตัว G F E D C คำตอบคือ C flat C flat คือคีย์ที่มีแฟลตทั้งหมด 7 ตัว ซึ่งเสมอเท่ากับคีย์ B major คุณจะทำบันไดเสียง B major คุณเลือกเอาว่าคุณจะเขียนคีย์ C B flat C flat หรือคีย์ B boy คุณเลือกได้ ใครจะเลือกเขียนคีย์ C flat มีไหมครับ แฟลต7ตัวกับ sharp 5 ตัว เลือกเอา 3 ตัวที่วงกลมให้ตรงนี้ คือบันไดเสียงเดียวกันแต่ชื่อเรียกต่างกัน ฟังแฟลตนะฮะ เริ่มตัวแรกที่ B flat คุณอยากรู้ว่าจำนวนต่อไปในคีย์ B flat major คุณลบ 5 ครับ ฝั่งนี้มันลบทั้งหมด ฝั่งนี้มันบวกทั้งหมด ฝั่งนี้มันลบทั้งหมด B flat มายืนพื้นก่อนเลย ตัวต่อไปนับลงไป 5 จาก B flat B A G F E คำตอบคือ B flat และ E flat นี่คือการใช้ Circle แบบถูกต้อง แต่ถ้าคุณจะมองวิธีการรัด คุณมองคีย์ถัดไปล่วงหน้าคุณตอบได้เลย ก็คือ A flat เพิ่มเข้ามา หรือคุณจะ recheck ก็ได้ว่า E flat ลบ5ได้ A flat จริงไหม ต่อไปคีย์ A flat คุณดึงทั้งหมดลงมาใช้ B E A คุณเพิ่มอะไรลบ5 A แล้วอะไรครับ A แล้วก็ D flat ต่อไปคุณดึง 4 ตัวนี้ลงมาใช้ที่คีย์ D flat B E A D เพิ่ม G flat เพราะว่าลบ5นะครับ ต่อไปคุณดึง 5 ตัวนี้ลงมา ดึง 5 ตัวนี้ลงมา B E A D G เห็นไหมครับ คุณดึงเข้ามาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ดึง C เข้ามาเรื่อยๆ ก็ได้ 6 ตัวแล้วเห็นไหม B E A D G C และสุดท้ายครับ C flat คุณดึงทั้งหมดมา B E A D G C F นี่คือจำนวนทั้งหมดในการใช้ Circle of Fifth มีเท่านี้เอง คุณนับนิ้วจำความเข้าใจ หรือคุณจะมองเป็นนาฬิกาก็แล้วแต่คุณจำไว้ว่า 7 นาฬิกากับ 5 นาฬิกาเนี่ยนะครับ 7 นาฬิกากับ 5 นาฬิกาเนี่ยมันมีความเป็นคีย์ซ้ำกัน แต่ชื่อเรียกต่างกัน ส่วน 6 นาฬิกาเนี่ยเสมอศีลกัน G sharp เอ้ย F sharp major กับ G flat major เนี่ยเท่ากัน แต่ถ้าคุณจะเล่นคีย์ C sharp major แล้วเขียน sharp 7 ตัว ผมว่าคุณเขียน D flat major แค่มี flat 5 ตัวดีกว่า ถ้าคุณจะเขียนเพลงที่มี flat 7 ตัวคุณเขียน B boy จะดีเสียกว่า จบเรียบร้อยสำหรับ Circle of Fifth ภาพสวยๆ รอตอนวันนี้ลงให้ในสื่อภาพครับ